นี่มาเล่ามานี่ลูก นี่เล่ามานี่ นี่เล่าไปนี่ ไม่ใช่ลูกจากตรงนี้ ใช่ค่ะ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น
You got it.
โอเค หา เลข 2 ลูก
Collect all the number twos.
เลข2อยู่ตรงไหนอีกคะ เลข2อยู่ตรงไหนลูก นั่นเลย อยู่ตรงไหนอีกลูก 2อ่ะ two 2ตรงไหนอีกคะ 2โอเค อีกตัวหนึ่งนะ ดูดีๆนะ อยู่ตรงปะการังสีชมพู ปะการังสีชมพูอยู่ตรงไหน
Correct.
เก่งมาก
Help the boys put on clothes.
ใส่ ชุด ใส่กางเกงให้พี่ลูก ได้ไหมกางเกงอยู่ตรงไหน กางเกงอยู่ตรงไหน กางเกงอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ
1,
เอาใหม่ช้าๆกางเกงอยู่โอเค
2.
ใส่เสื้อ